บทที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า นี่คือดวงตาของชูยูเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ผู้ชายตัวเล็กที่นุ่มนวลและน่ารักคนนี้คืออะไรกันแน่ มันดูนุ่มนวลจนอดไม่ได้ที่จะอยากบีบมัน เฟิงจิวกระโดดขึ้น และจับอสูรก้อนหิมะไว้ในมือของเธอ สโนว์บอร์ดมอนพยายามดิ้นรนอย่างหนัก คนเดียวที่รู้ตอนนี้คือ เย่หลิง และไม่รู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณตัวอื่นๆที่เย่หลิงเป็นเจ้าของ หากจู่ๆคุณก็ถูกจับได้ คุณจะต้องต่อต้านอย่างแรงเป็นธรรมดา คุณคือสโนว์บอลอสูรที่เพิ่งเกิด คุณจะรอดจากเงื้อมือของเฟิงจิ๋วได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้เลย ยี่หลิงซึ่งปีนขึ้นไปบนไหล่ของเย่หลิงทันทีที่เขาออกมา ได้ยินเสียงอสูรก้อนหิมะทำเสียงคล้ายกับเสียงของมันเองมาก ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่ร่างกายของพวกเขายังขาว และจู่ๆพวกเขาก็รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกัน ยี่หลิงเหยียดกรงเล็บของมันออกเพื่อช่วยสโนว์บอลอสูร แต่เฟิงจิวะสะสมพลังไว้มากจนเธอเหลือบมองยี่หลิง เป็นเพราะการชำเลืองมองเช่นนี้ ยี่หลิงซึ่งมีอุ้งเท้ากระสับกระส่ายเล็กน้อยจึงกระตุกหูทันที และไม่กล้าขยับอีก ตอนนี้ในบรรดาสัตว์เลี้ยงทางจิตวิญญาณของเย่หลิง มีเพียงชูยูเท่านั้นที่สามารถปราบปรามเฟิงจิ๋วได้ แน่นอน เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือ ชูยูเป็นสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณตัวแรกที่เซ็นสัญญากับเย่หลิง ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน เย่หลิงก็ลำเอียงกับชูยูมากกว่าเมื่อเห็นยี่หลิงถอนกรงเล็บของมัน เฟิงจิ๋วก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และศึกษาอสูรก้อนหิมะในมือของเธอต่อไป หลังจากจับอสูรก้อนหิมะไว้ในมือแล้ว เฟิงจิ๋วก็บีบมันมาที่นี่แล้วแต่มันตรงนั้น อสูรก้อนหิมะเปรียบเสมือนแป้งสีขาวเหมือนหิมะที่ถูกนวดซ้ำแล้วซ้ำอีก รูปลักษณ์ที่น่าสงสารนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อยเมื่อเห็นมัน เมื่อมองไปที่เย่หลิงเพื่อขอความช่วยเหลือ อสูรก้อนหิมะหวังว่าเย่หลิงจะหยุดบุคคลนี้ได้ และจะไม่ปล่อยให้เฟิงจิ๋วทำลายล้างมันต่อไป แม้ว่าฉันจะอ่อนโยน แต่ฉันไม่ใช่คนขี้เหนียวจริงๆ เมื่อเผชิญกับท่าทางที่ดูเหมือนว่าเขากำลังขอความช่วยเหลือ เย่หลิงรู้สึกหมดหนทางกับพฤติกรรมของเฟิงจิ๋ว และพูดออกมาเพื่อหยุดเขา เฟิงจิ๋วได้โปรดอ่อนโยน แม้ว่าสโนว์บอลอสูรจะอ่อนโยน แต่ก็ไม่สามารถทนต่อความทรมานของคุณเช่นนี้ได้เฟิงจิ๋วซึ่งสังเกตเห็นอสูรก้อนหิมะในมือแล้ว มองไปที่เย่หลิงด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น เย่หลิง เจ้าตัวเล็กนี่มันอะไรกันมันนุ่ม และให้ความรู้สึกเหมือนแป้ง มันตลกดี งั้นเราเรียกมันว่าแป้งสักหน่อยดีกว่า ขณะที่เธอพูด เฟิงจิ๋วค่อยๆดึงร่างของอสูรก้อนหิมะสองครั้ง เนื่องจากความนุ่มนวลของมัน ร่างกายของอสูรก้อนหิมะจึงถูกยืดออกโดยตรง และมันจะเปลี่ยนกลับทันทีที่เธอปล่อย มันเหมือนกับการใช้อสูรก้อนหิมะเป็นแป้งเพื่อทำลายล้างจริงๆ ไม่สามารถเพิกเฉยต่อคำขอร้องในสายตาของอสูรก้อนหิมะได้ เย่หลิงจึงดึงอสูรก้อนหิมะกลับมาจากมือของเฟิงจิ๋ว นี่คือคู่หูของคุณในอนาคต มันไม่ได้เรียกว่าแป้งน้อย แต่เป็นอสูรก้อนหิมะ แต่อย่าไปรังแกมันตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะ เจ้าตัวเล็กยังไม่โตเหมือนตอนนี้ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เย่หลิงก็มองดูดออกไม้ที่พันรอบมือของเขา ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่นับตั้งแต่เซ็นสัญญาว่าอยู่มักจะชอบที่จะคล้อยตามมือของเย่หลิง เนื่องจากเป็นราชาดอกหนาม ส่วนใหญ่จึงทำจากกิ่งก้าน ดังนั้นแม้ว่าจะพันไว้รอบแขนของเย่หลิง มันก็ไม่ได้ดูผิดที่ผิดทาง ตรงกันข้ามก็เหมือนกับการตกแต่งที่ดูเท่ทีเดียว ราวกับรู้สึกถึงการจ้องมองของเย่หลิง ว่าอยู่ก็พันแขนของเขาไว้ และขยับเล็กน้อยราวกับจะแสดงความผูกพันของมัน เจ้าเด็กน้อย โปรดจำไว้ว่าต่อจากนี้ไปฉันจะเป็นน้องสาวคนที่สอง และน้องสาวชูยูจะเป็นพี่สาวคนโทสำหรับยี่หลิง และวายู คุณก็สามารถเป็นพี่สาวได้เช่นกัน คุณชัดเจนไหม ดูเหมือนว่าพี่สาวจะติดมันเล็กน้อย เฟิงจิ๋วแนะนำการจัดอันดับสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณทั้งหมดให้กับสัตว์ก้อนหิมะในมือของเย่หลิง โยโย่ แน่นอนว่าอสูรก้อนหิมะไม่รู้ว่าพี่สาวคนโตคืออะไร และพี่สาวคนที่สองคืออะไร อสูรก้อนหิมะที่เพิ่งเกิดใหม่แทบไม่มีความรู้สึกใดๆเลย สิ่งเดียวที่แยกกันไม่ออกคือเย่หลิงเป็นเจ้านายของมัน นอกเหนือจากนั้น อสูรก้อนหิมะไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับพฤติกรรมของเฟิงจิ๋ว เย่หลิงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ อสูรก้อนหิมะเพิ่งเกิด ทำไมคุณถึงบอกเรื่องนี้ตอนนี้ หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมานาน มันก็จะซีดลงโดยธรรมชาติ การพูดคุยเรื่องนี้กับอสูรก้อนหิมะตอนนี้เป็นเพียงการเล่นเปียโนให้วัวฟัง ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามของมังกรดังมาจากระยะไกล เย่หลิงซึ่งอยู่ที่นี่มาสองวันแล้วย่อมรู้ดีว่าเสียงคำรามของมังกรนี้หมายถึงอะไร แน่นอนว่ามันเป็นมังกรดำที่กลับมาจากการล่า ไม่มีใครอื่นนอกจากมังกรดำที่สามารถส่งเสียงคำรามบนสันเขามีหนามได้ เสียงคำรามนี้ทำให้นกและสัตว์ร้ายที่อยู่รอบๆกระจายตัวและวิ่งหนีไป ทุกตัวต่างตัวสั่นกลัวว่าจะถูกมังกรดำกิน ด้วยรูปร่างที่เล็กของมัน อุจจาระจึงไม่เพียงพอสำหรับมังกรดำที่จะอุดฟันทีละตัว ในอดีตมังกรดำไม่ค่อยออกไปล่าเพราะมีสัตว์และสัตว์ร้ายมากมายในบริเวณด้านใน ซึ่งเพียงพอสำหรับมังกรดำที่จะกิน บทที่ ห้าร้อยแปดสิบหก แต่ในช่วงสองวันที่ผ่านมา มังกรดำบินออกจากสันเขาหนามบ่อยมาก และบินออกไปข้างนอกเพื่อล่าสัตว์ประหลาด จากนั้นมันก็นำสัตว์ประหลาดที่มันล่ากลับมา ว่าทำไมมันถึงทำเช่นนี้ คงเป็นเพราะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีคนกินอาหารอร่อยที่เย่หลิงทำเอง และมันก็รบกวนเย่หลิงตลอดทั้งวัน คุณกำลังทำอะไร เหตุผลที่รบกวนก็คือเย่หลิงต้องการทำอาหารอร่อยๆให้มัน หลังจากเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยแล้ว มังกรดำก็ไม่สามารถกินสัตว์ประหลาดหรือสัตว์ร้ายได้อีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทางรังเกียจของเย่หลิงหลังจากที่เห็นมังกรดำกินแบบนั้นทำให้มังกรดำโกรธมากในเวลานั้น เหตุผลที่ฉันไม่ชอบพวกมันก็เพราะว่ายังมีสิ่งที่ไม่สะอาดมากมายอยู่ในร่างของสัตว์ร้ายเหล่านั้น มังกรดำเพิ่งกินมันไป และฉันก็รู้สึกไม่สบายเพียงแค่คิดถึงมัน แม้ว่าร่างกายของมังกรดำจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่มีปัญหาแม้ว่าจะกินมันเข้าไป แต่สำหรับเย่หลิงในฐานะมนุษย์ การกินเนื้อสัตว์นั้นเป็นไปไม่ได้ หากคุณยืนกรานที่จะพูดแสดงว่าฉันทำไม่ได้ หลังจากนั้นภายใต้สายตาที่ประหลาดใจของมังกรดำ เย่หลิงก็เริ่มย่างเนื้อสัตว์และผสมกับเครื่องเทศต่างๆ เมื่ออบสิ่งนี้แล้วกลิ่นหอมจะทำให้มังกรดำมึนเมา มังกรดำซึ่งอิ่มแล้วในเวลานั้นอดไม่ได้ที่จะน้ำลายไหลจากบาร์บีคิวแสนอร่อย มังกรดำไม่เคยได้กลิ่นอาหารอร่อยๆแบบนี้มาก่อน การล่าตามปกติเป็นเพียงความจำเป็นสำหรับมังกรดำในการดำรงชีวิตของมัน มันเคยได้กลิ่นบาร์บีคิวที่แสนอร่อยเช่นนี้ที่ไหน ดังนั้นมังกรดำจึงตัดสินใจทันที และมังกรดำก็นำสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อีกตัวกลับมา เมื่อสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ถูกวางไว้ตรงหน้าเย่หลิง เย่หลิงก็สับสนทันที อย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์ประหลาดระดับหก และมันถูกฆ่าอย่างง่ายดาย และนำกลับมา มีเพียงมังกรดำที่นี่เท่านั้นที่ทำได้ เย่หลิง อบสิ่งนี้ให้ฉัน เหมือนที่คุณทำเมื่อกี้ จำไว้ว่าคุณต้องใส่ของเหล่านั้นไว้ให้ฉัน และคุณจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลังไม่ได้ นี่เป็นคำพูดดั้งเดิมของมังกรดำในเวลานั้น การเขียนร่วมทำให้เขาคิดว่าเขาเป็นพ่อครัว และเย่หลิงก็ปิดหน้าทันที ต้องใช้เวลานานเท่าใดในการอบสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เช่นนี้เป็นปัญหาใหญ่ เราค่อยๆทำทีละนิดได้ หรือเปล่า คุณไม่เห็น หรือว่าเตาของฉันใหญ่ขนาดนี้ ฉันจะจัดเตาย่างใหญ่ๆแบบนี้ได้ที่ไหน ฉันจะจุดไฟใหญ่ให้คุณได้ที่ไหน หลังจากถามคำถามสามข้อติดต่อกัน ใบหน้าของเย่หลิงก็เต็มไปด้วยความรังเกียจ และเขาทำอะไรไม่ได้เลย เย่หลิงตกตะลึงกับสิ่งที่มังกรดำทำต่อไป ฉันไม่รู้ว่าความสามารถในการลงมือจริงของมังกรดำนั้นแข็งแกร่งมาก หรือไม่หลังจากเห็นรูปร่างของตะแกรงอย่างชัดเจนเขาก็ได้ต้นไม้สูงตระหง่านสองต้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ และทำตะแกรงธรรมดาธรรมดาสำหรับเปลวไฟนั้น เปลวไฟมังกรพ่นออกมาจากมังกรดำซึ่งเหมาะสำหรับทำบาร์บีคิวไม่ใช่ หรือเมื่อเขาเห็นมังกรดำเตรียมทุกอย่างสำหรับของเล่น เย่หลิงก็รู้สึกชาไปหมด มังกรดำนี่คงจะเป็นนักชิมแน่ๆ พูดตามตรงสามารถคิดไอเดียทุกประเภทได้ หากเผ่ามังกรอื่นๆรู้ว่ามังกรดำใช้ไฟมังกรของมันในการปรุงอาหารบาร์บีคิว พวกมันคงจะดุว่ามังกรดำที่สุรุ่ยสุร่าย เพลิงมังกรเป็นทักษะเฉพาะของมังกร และต้องใช้ความแข็งแกร่งด้วย การใช้กำลังของตนเองเพียงเพื่อทำอาหารให้อร่อย นี่คือพลังของนักชิม พร้อมทุกอย่างยกเว้นโอกาส ทุกอย่างพร้อมแล้ว เย่หลิงจะทำอะไรได้อีก มันเสร็จแล้ว แม้ว่ามังกรดำจะมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเขา แต่มังกรดำก็ยังคงเป็นผู้ครอบครองอยู่ดี และไม่ใช่เรื่องง่ายที่เย่หลิงจะปฏิเสธคำขอของมัน และเขายังต้องการความช่วยเหลือจากมังกรดำที่นี่ ไม่เช่นนั้นฉันจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมายในสันเขาหนามด้วยตัวเขาเอง ดังนั้นหลังจากที่ชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียแล้ว ในที่สุดเย่หลิงก็ประนีประนอม และปรุงบาร์บีคิวสัตว์ประหลาดให้กับมังกรดำ ต้นไม้สูงตระหง่านทำหน้าที่เป็นตะแกรง และเพลิงมังกรทำหน้าที่เป็นไฟสำหรับบาร์บีคิวใครที่ได้เห็นฉากตระการตาอาจประหลาดใจเล็กน้อย ต้องใช้เครื่องปรุงรสมากมายในการทำบาร์บีคิวสำหรับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ และขวดทั้งหมดของเย่หลิงอาจเพียงพอสำหรับหนึ่งตัวเท่านั้น แต่โชคดีที่มีต้นไม้มากมายใน สันเขาหนามเอง และยังมีเครื่องปรุงรสมากมายจึงไม่เพียงพอ ในที่สุดมังกรดำก็กลับคืนสู่ดินแดนของตัวเอง ร่างใหญ่โตของมันตกลงมาจากท้องฟ้า รู้สึกถึงการกดขี่ที่รุนแรงมาก เมื่อมองดูสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มังกรดำจับอยู่ เย่หลิงก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ คุณต้องรู้ว่าการทำบาร์บีคิวนั้นยากมาก และใช้เวลานาน เย่หลิง วันนี้เราจะกินสัตว์คริสตัลสีเขียว ฉันเคยกินมันมาก่อน สัตว์คริสตัลสีเขียวนี้มีรสชาติค่อนข้างดี ขณะที่มังกรดำกำลังพูด มันก็โยนสัตว์ประหลาดที่ติดอยู่ในกรงเล็บของมันลงบนพื้น บูม ร่างใหญ่โตของสัตว์คริสตัลสีเขียวเติบโตบนพื้น และมีฝุ่นฟุ้งกระจายจำนวนมาก แม้ว่ามันจะใหญ่มาก แต่ก็เพียงพอให้มังกรดำกินเท่านั้น โชคดีที่มังกรดำไม่จำเป็นต้องกินอาหารสามมื้อต่อวัน แค่วันละมื้อก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้มังกรดำตั้งตารอที่จะได้ทานอาหารมื้ออร่อยนี้มากที่สุดทุกวัน เย่หลิงปิดหน้า และส่ายหัวพูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันพูดว่ามังกร เราคุยกันได้ไหมว่าเราจะหยุดกินบาร์บีคิวทุกวันได้ไหม ฉันต้องย่างสัตว์ประหลาดตัวใหญ่แบบนี้ทุกวัน และฉันกังวลว่าภายในหนึ่งปี จะไม่มีสัตว์ประหลาดเหลือกินที่นี่ บทที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการพูดเกินจริงแม้ว่าคุณจะกินมอนสเตอร์วันละตัวคุณก็สามารถกินมอนสเตอร์ได้มากถึง สามร้อยหกสิบ ตัวต่อปีเท่านั้น สันเขาหนามนั้นกว้างใหญ่มาก ทำไมมันถึงมีมอนสเตอร์เพียงไม่กี่ตัวได้ อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจริง นั่นคือการล่ามมอนสเตอร์อย่างดุเดือดจะทำให้มอนสเตอร์ทุกตัวรู้สึกว่าถูกคุกคาม และพวกมันอาจไม่สามารถหลบหนีได้ ในอนาคต การล่ามมอนสเตอร์จะยากขึ้นเรื่อยๆ เย่หลิงยังคงคิดว่าเขาสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาในสันเขาหนามได้ภายในหนึ่งปี หากคุณได้รับผลกระทบจากมังกรดำจริงๆมันจะอึดอัดมาก หลังจากฟังคำพูดของเย่หลิงแล้ว มังกรดำก็ใช้เล็บอันแหลมคมดึงคางของเขา ดูเหมือนจะกำลังคิดถึงปัญหานี้ เมื่อฉันคิดถึงมัน มันช่างแปลกจริงๆ ฉันฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างรุนแรงจนในที่สุด สัตว์ประหลาดทั้งหมดก็กลัวและซ่อนตัว แล้วเมื่ออยากกินของอร่อยในอนาคตไม่ต้องไปไกลถึงจะเจอเหรอ มันไม่เหมาะสมอย่างเห็นได้ชัด คิ้วที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรมีรอยย่น และมังกรดำก็สับสนว่าจะทำอย่างไรตอนนี้ เมื่อเห็นมังกรดำจมอยู่กับความคิด เย่หลิงก็ให้คำแนะนำแก่มังกรดำโดยอัตโนมัติ มังกรดำ จากนี้ไปจะกินมันวันละครั้งไหม ปกติแล้วนายจะมีกิจกรรมน้อยมาก ดังนั้นการกินสัตว์ประหลาดขนาดนี้ในหนึ่งวันก็เพียงพอแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ดวงตาขนาดใหญ่ของมังกรดำก็มองไปที่เย่หลิงอย่างสมเพช แต่ในที่สุดเขาก็ตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจ เอาล่ะ ฉันจะทำตามที่คุณบอก และกินวันละครั้งนับจากนี้ไป มังกรดำยังคงรู้ว่าการมีน้ำไหลสม่ำเสมอหมายความว่าอย่างไร และไม่ใช่แค่สนใจแค่ความสะดวกสบายในทันทีเท่านั้น ถ้าในอนาคตไม่มีอะไรกิน และต้องเดินทางไกลเพื่อจับสัตว์ประหลาด จะไม่ถามหาเรื่องเดือดร้อนเหรอ เอาล่ะ วันนี้จับหมดเลย ขอไปกินก่อน รสชาติยังเหมือนเมื่อวานเลย ว่าแต่พริกนั่น ใช่แล้ว เป็นพริกที่พ่นไฟได้กินแล้ว ยิ่งเพิ่ม ยังไม่พอ มังกรดำจำได้ว่าหลังจากกินบาร์บีคิวเมื่อวานนี้ รสเผ็ดทำให้ มังกรดำพ่นไฟมังกรออกมา แม้ว่าในตอนแรกจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วกลับกลายเป็นว่าเสพติดมาก สิ่งนี้ทำให้มังกรดำรู้สึกเช่นนี้โดยไม่รู้ตัว พ่นไฟขณะกิน เอาล่ะ ไม่มีปัญหา วันนี้ฉันจะให้คุณเพิ่ม เย่หลิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ แต่เขาไม่สนใจ โดยไม่คาดคิดว่ามังกรดำชอบพริกจริงๆถึงเผ็ดๆแต่ก็พ่นไฟขณะกิน และมังกรดำก็ยังวางไม่ลง แน่นอนว่าเย่หลิงจะไม่สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เช่นนี้ได้ หากปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเขา มังกรดำต้องได้รับความช่วยเหลือจากเย่หลิงในการกำจัดขน และลอกผิวหนัง และอื่นๆ และมังกรดำจะจัดการเอง ไม่มีทาง เย่หลิงเคยบอกเฮยลงมาก่อนว่าถ้าเขาอยากกินอาหารอร่อย เขาก็ต้องทำเอง ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าจะถูกส่งมอบให้กับเย่หลิงก็เป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เช่นนี้ ในขณะที่เย่หลิงกำลังสั่งให้มังกรดำทำสิ่งเหล่านี้ชูหยู และเฟิงจิ๋วก็ยุ่งอยู่กับการทำงานในบ้านต่อไป การสร้างบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่สามารถทำได้ภายในวันหรือสองวัน ท้ายที่สุดแล้ว การทำหลายสิ่งหลายอย่างโดยไม่มีเครื่องมือที่เกี่ยวข้องนั้นเป็นเรื่องยาก ดินแดนมังกรดำทั้งหมดดูมีชีวิตชีวา และสนุกสนาน ขณะที่จัดการศพของสัตว์ประหลาด มังกรดำมองไปที่เฟิงจิ๋วเป็นครั้งคราว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคิดที่ชาญฉลาด เย่หลิง เฟิงจิ๋วเป็นสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณแบบไหนทำไมฉันถึงรู้สึกว่าสายเลือดของเธอไม่ได้อ่อนแอ ความรู้สึกคุกคามที่คุณนำมาให้ฉันนั้นคล้ายกับเมื่อก่อนเล็กน้อย มังกรดำที่สับสนมากถามความสงสัยในใจ เฟิงจิวเหรอ ฉันไม่สามารถบอกคุณเรื่องนี้ได้ คุณขังฉันไว้ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อค้นหาความลับของฉัน ถ้าฉันบอกคุณตอนนี้ คุณจะเดาไม่ง่ายเหรอ ดังนั้นอย่าพยายามหลอกฉัน ฉันจะไม่บอกคุณ เย่หลิงจำข้อตกลงกับมังกรดำที่ทำกับเขาได้ชัดเจนมาก นั่นคือต้องอยู่กับมังกรดำเป็นเวลาหนึ่งปี ภายในปีนี้ มังกรดำจะพบวิธีที่จะค้นพบความลับในตัวเอง ถ้าเขาบอกมังกรว่าเฟิงจิ๋วเป็นสายเลือดของนกฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วมังกรดำก็อาจจะเดาได้ว่ามีอะไรในตัวเขาที่อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเฮยลงได้ เมื่อได้ยินสิ่งที่เย่หลิงพูด มังกรดำก็ตะคอก ลมแรงพัดมา และถ้าไม่ใช่เพราะเย่หลิงยืนนิ่ง เขาคงถูกปลิวลงไปที่พื้น ลมแรงนี้พ่นออกมาจากรูจมูกของมังกรดำ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย มันใหญ่มากจนแม้ว่าคุณจะหายใจไม่ออก คุณก็อาจจะผลักใครสักคนล้มลงได้ ด้วยวิธีนี้ชีวิตของมนุษย์และมังกรจึงเริ่มต้นขึ้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนชั่วขณะหนึ่ง หนึ่งปีจะยาว หรือสั้นก็ผ่านไปโดยไม่ได้ตั้งใจ